อ่ะวันนี้เสี่ยต่อพามาดูของถูกอีกหนึ่งที่ครับ
ของถูกของถูก
อันนี้ก็วางอยู่ตรงหน้าศาลเจ้านะมันหัวเยอะมันไม่มีที่วาง
มันไม่มีที่วาง
เส้นหน้าศาลเจ้าเนี่ยตรงมาเลย
ใช่ครับ อันนี้ก็ของที่ร้านเหมือนกัน
อันนี้ เอาอันก่อนอันแรกก่อน อะไรนะไอ เอเจ็ดร้อยวันเดยาว
อันนี้อ่ะโทษที ถ้าอันนี้ขายไปแล้ว รอส่งลูกค้า
อ๋ออันนี้ขายแล้ว
ใช่ครับ
เหมือนหัวดับเพลิงเลยอ่ะ
หัวรถดับเพลิงครับพี่พี่รู้ไหม
อ๋อ
รื้อมาลูกค้าชอบเครื่องมันมากเลย ผมไลฟ์สดอยู่ แต่นี้ผมไม่ได้ลง ผมไลฟ์สดใน TikTok ไป
ครับ
น่าจะถ้าใครที่ดูไลฟ์น่าจะจำได้ รู้ไหมไม่เท่าไหร่พี่ หนึ่งหมื่นเก้าร้อยเก้าสิบ
โอ้หัวมันก็เลยสวยสด
หนึ่งหมื่นเก้าร้อยเก้าสิบ
หนึ่งหมื่นเก้าร้อยเก้าสิบเองนะ
โคตรเวอร์เลย ผมเห็นแล้ว โอ้โห สวยมาก
แล้วก็ไอ้มิตซู
อันนี้หกสองเก้านะครับอันนี้หัวเครื่องเกียร์ยกเซตเลยก็อยู่ที่ยี่สิบถ้วน
อ่าหกสองเก้า ยี่สิบถ้วนหัวเครื่องเกียร์
ใช่ครับ ใช่หมดเลย
อ่ามันเป็นเครื่องอะไรครับ
เป็นเครื่อง หก เอ็ม ตัว สองร้อยสี่สิบ แรง
หก เอ็ม หกศูนย์
ใช่ครับ
นะครับตัวนี้
ใช่ครับ แล้วก็จะมี
สองแสนครับหัวเครื่องเกียร์
ใช่ครับอันนี้
ถ้าใครมีไอ้หลงอ่ะอยากจะเอาไปทั้งชุดได้เลย
ใช่ครับ ส่วนอันนี้ เจ โอ Mega
เจ โอ แปด อี เหรอ
หัวกว้าง ตัวนี้ติดหัวกว้าง แปด แปด เจ ใช่ ตัวนี้ติด แปด อี มาครับ
เอฟ จี แปด เจ วางได้แล้วก็สิบล้อวางได้แต่เครื่องมันเป็นเครื่องของหกล้อ เอฟ จี แปดเจ
ใช่ครับแต่ว่าตัวเครื่องมันเป็น เจ โอ แปด อี
อ่า เจ โอ แปด อี
ใช่ครับ อันนี้ก็ไม่แพงเหมือนกัน หัวนี้ผมขายอยู่ เท่าไหร่ดีนะ แสนสามแล้วกัน
หัวเฉพาะหัวเหรอ
ใช่หัวเปล่าเครื่องผมขายไปแล้วนะครับ
อ่าหัวเปล่านั่ง นั่งคิดซีไป
ใช่ครับ
ไปตาใสแก้วเลย แสนสาม
แล้วก็แล้วก็มีหัวโรบอคอปแคบ หัวแคบ เครื่องหก
ไหน
เอช เค อยู่ข้างหลัง เหมือนไอ้ที่อยู่หน้าบ้านเมื่อกี้แหละ
อ่า
อันนี้ฝาแฝดเขา
ฝาแฝดนี่
ใช่ครับ ไปฝากเขาไปเยอะแล้วเกรงใจแล้วผมอะ
โรบอ อ่าโรบอคอปที่สามใบปัดเหรอ
ใช่ครับ
ครับ
ไอ้ไอ้อันนี้เป็นสองใบปัด เป็นหัว
สองสิบเหรอ
หัวแคบหัวแคบสอง สองสิบแต่ว่าเครื่องเป็นตัวหก เอช เค จ้ะ แต่ถ้าสองสิบมันจะเป็นรถบ้านเรามันมันไม่มีแคปไง
ยูโรห้าเลยนะ ยูโรห้าเลยนะ
ตัวนี้ยูโรห้านะจ๊ะ
เอฟอาร์ เอาง่ายๆ เอฟอาร์
ใช่ครับ
เลยนี่หกน็อต
ใช่ครับ
เท่าไหร่เสียต่อเนี่ย
ทั้งชุดนี่หรอ
ครับ
เท่าไหร่ดีนะเนี่ย
ทั้งชุดทั้งหัวเครื่องเลยเหรอเนี่ย
หัวเครื่องเกียร์เลยครับ
อ่าเครื่องของหก เอช เค
เอาไปทั้งคันหน้าด้วยแล้วกันที่เกียจเก็บ
ครับ
หัวเครื่องเกียร์ เท่าไหร่ดีนะเนี่ยสิบสี่สิบห้าสิบหก
หัวเครื่องเกียร์ เท่าไหร่
ยี่สิบแปดพอไหม
อ่ะยี่สิบแปด
ยกเซ็ต
ยกเซตเลยทั้งหัวเครื่องเกียร์คันหน้า
เอาคันหน้าไปด้วยเลย
นะครับมันจะมีหม้อนงหม้อน้ำติดไปด้วยกระปุกกระปุกไปหมดนะใช่ไหม
ไปหมดครับพี่
ถ้าเสียต่อนี่ไม่มีถอดนะ
ใช่
ไปหมดก็คือไปหมดนะครับ
ส่วนใหญ่ถ้าหัวขายแล้วผมจะชอบมาวางไว้เนี่ยแหละ อย่างหัวนี่ก็รอส่ง
สวยมากเลยหัวเหลืองๆเนี่ย
ใช่ครับ อันนี้ลูกค้าจะเข้ามาดูวันจันทร์
ใส่แล้ว นี่แล้วก็ อ่า เมกาสิบล้อ ใส่สิบล้อก็ได้ เอฟ จี แปด เจ ก็ได้
หัวเจ็ดตันนะเนี่ย นี่ครับ
เจ็ดตันเหรอ
เครื่องตัว สองร้อยเจ็ดสิบแรง
สองร้อยเจ็ดสิบเลยเหรอ
ใช่หัวหมูคลาสสิบห้าครับ
แปด อีสองเจ็ด
ที่ที่อยู่ที่อยู่หน้าบ้านเมื่อกี้ที่ผมพาไปดูอ่ะ
ครับ
อันนั้นเป็นคลาสสิบสี่นิ้ว
อื
แต่ตัวนี้เป็นหัวคลาสสิบห้านิ้ว
ม อ๋อ
แล้วดูสภาพหัวสิครับ
อันนี้รถ อันนี้เป็นหัวแคบหรือกว้าง
หัวกว้าง
หัวกว้าง
หัวกว้างด้วย
โอ้โห มีชุดแต่งมาพร้อมเลยนะตัวนี้นะ
ไม่รู้จะแต่งอะไรเยอะแยะเนาะ <laughs>
เออมีชุดแต่งมาให้เรียบร้อยเลยแต่งไว้หมดแล้ว ชุดนี้เท่าไหร่เสี่ยต่อเนี่ย ทั้งเครื่องทั้งอะไร มีอะไรบ้าง
อืมผมมีทั้งหัวเครื่องนะแต่ว่าเกียร์ผมไม่ได้ให้เกียร์ของคู่ตัวมัน
อ่า อ่าเกียร์อ่า เกียร์ไม่ได้ให้
พอดีผมดันเอาไปขายพม่าก่อนก็เลยงานเข้าเลย
โอ้ <laughs>
พอดีไม่รู้ไงพลาดไปเห็นมันวางอยู่ไม่เห็นหัวก็เครื่องเนาะ
ครับ ครับ
ก็ขายเกียร์ทิ้ง
ก็เป็นเหลือแต่หัวเครื่อง
เหลือ เหลือหัวเครื่องแต่ว่าถ้าเกียร์ผมจะมีเกียร์ที่เป็นของ
แหนบ
เจ โอ Bus ให้ตัวนี้ผมเสนอลูกค้าไปตอนนี้อยู่ประมาณสามสิบเจ็ดเอง
อืม สามสิบเจ็ด อ๋อ
ใช่ครับแต่ก็คุ้มแหละเพราะว่าแค่ตัวเครื่องก็หลายตังค์แล้วใช่
ครับครับครับ โอเค นี่นะครับ ถ้าใครอยากดูก็อีกที่หนึ่งก็อยู่ตรงนี้แหละ
ใช่
หน้าศาลเจ้า ก็ของเดียวกันกับเสี่ยต่อดูจาก ถ้าคุณขับรถมาเห็นคุณอยากได้หัวไหน ถ้าดูในคลิปอ่ะ ก็ไปติดต่อเสี่ยต่อได้เลย
อืม
และไอ้โปรเฟียนะ โปรเฟียทางนั้นน่ะ
โปรเฟียด้านหลังนั่นน่ะเหรอครับ
ครับ โปรเฟียตัวนั้นน่ะ บันไดสั้น
โปรเฟียนี้น่าจะเป็นของรถไทยนะน่าจะเป็นของไทย
อ๋อ เขามาถอด
ลูกค้าซื้อซีรีส์ไปก็เลยขอให้เราช่วยรับไว้ก็ตัวนี้เหรอครับตอนนี้สักประมาณหกหมื่นห้าก็พอแล้ว
ครับ หกหมื่นห้าครับ
ใช่ครับ
โปรเฟีย
ใช่ครับหรือหกหมื่นพอแล้วมั้งหกหมื่นพอแล้วล่ะผมแค่
อ่า ของถอดบ้านเรา
ผมแค่ turn มาผมก็ไม่ได้อะไรเยอะแยะหรอกครับนิดๆหน่อยๆใช่ครับ
ครับ ครับ ถ้าใครมี
ก็ตามสภาพไป
ถ้าใครมีไอ้สามใบปัด ไอ้ ไอ้หัวอินซีเก่าๆอ่ะ
อืม
เนาะ มันต้องไปวางอย่างนั้นเนาะ หรือว่ารถรุ่นนี้แหละแต่มันชนมา
ใช่ ใช่ครับ
ไม่อยากลงทุนเยอะก็นี่เลย
ประมาณนี้
แต่ก่อนเขาเป็นพระเอกเลยนะเนี่ย
โอ้โหตอนนี้ก็ยังพระเอกอยู่
สิบกว่าปีก่อน ใช่ไหม
โปรเฟีย never die ไม่เคยตายครับตัวเนี้ย
อืม ผมก็ชอบนะโปรเฟีย แต่ซีรีส์เกียรติมันก็สวยเหลือเกิน
อืม ใช่ครับ
<laughs> อ่ะ โอเค
จริงๆมันมีโกดังแต่ว่าผมต้องขออภัยถ้าโกดังเครื่องผมให้เข้าไม่ได้จริงๆ
อ่า ครับโกดังเครื่องเสียต่อมีเยอะแต่มันมันสดเกิน
ใช่ครับ มัน
มันยังไม่บางทีมัน
มันมันเพิ่งมาแล้วมันมันเลยเขะขะอยู่มันอันตราย
เออ มันมาเลยเสียขาเราเพิ่งลงของด้วย
ใช่ครับ
เดี๋ยวจะดูไม่ดี
เดี๋ยวเดี๋ยว ไม่หรอกไอไอความสวยมันสวยอยู่แล้ว
อ่า
แต่ถ้าเดินไปเดี๋ยวไปเหยียบนู่นไปพิงนี่เดี๋ยวมันจะลงทั้งแผงเอามันอันตราย
เอาเราเทิร์นกันไว้
ใช่ครับขนาด
อืมถ้าเกิด
ขนาดผมยังโดนมาแล้วเลยผมยังเข็ดเลย <laughs> ได้เลย
ครับครับโอเค วันนี้เสี่ยต่อก็พามาทัวร์ครับนี่อยากได้เกียร์ก็มีขายนะเสี่ยต่อก็ขายได้เหมือนกัน
ก็พอมีบ้างครับมีบ้าง
เกียร์หก เอช อี
มีบ้างนิดๆหน่อยๆแต่
ล็อกกี้มีไหม
ล็อกกี้ตอนนี้ของล็อกกี้น่าจะหมดแล้วครับล็อกกี้เกียร์ขายดี
อ๋อ
เกียร์พวกติดพวกหก
ครับ
ดับเบิลยู จี เอ่อ หก บี จี อะไรพวกนี้ขายดีมาก
เออแล้วเครื่องหก บี จี ไม่ค่อยเห็นเลย
หก บี จี รู้สึกจะหายากมากเลยครับ
ตอนนี้นะ
อย่างตัวเทอร์โบก็อ๋อเทอร์โบผมขายแล้วที่อยู่หน้าร้านเสียดายไม่มีตัวอย่างให้ดู
ครับ อืม
ตัวเทอร์โบผมขายไปแสนแปดแต่ผมเพิ่งมารู้เนี่ย ว่าเขาขายได้ถึงสองแสนกว่า <laughs>
ใช่ หก บี จี เทอร์โบ
บางอย่างผมก็ไม่รู้ราคาของข้างนอกหรอกพอเราถือ
เออเราขายถูกเอาชื่อเสียงไป
เราทุกวันทุกวันนี้นับคติไว้อย่างนี้ครับพี่
ได้มา
เราดูคนอื่นมากไปอ่ะเราก็มีแต่เอ้ยทำไมเขาได้เยอะวะ
อืม
ทำไมเขาได้เยอะกว่ากูวะทำไมใครทำไมเขาขายถูกกว่ากูวะ
ครับ
ผมมองว่า ไม่ผมมองว่ามันมันทำให้เราวิตกกังวลเองไงแต่รอบหลังเนี่ยผมค้าขายแบบว่ายังไงดีอะ เราตัดได้เท่านี้คู่ค้าผมไหวเท่านี้
ครับ
ผมไหวเท่านี้
อืม
ผมก็เอามาขายลูกค้า แล้วลูกผมก็จะเรียนรู้กับลูกค้าลูกค้าจากของเราเนี่ยเขาไหวกับเราเท่านี้
ครับครับครับ
เราก็เอาถือว่าเนี่ยคือมาตรฐานของเรา
เรามีจุดยืนของเราเอง
มีจุดยืนของเราเอง
ไม่ต้องไปอิงตามคนอื่น
ไม่ไม่อิงครับ
เขาจะขายสามแสนสี่แสนก็ช่างเขาเรามาถูกเราก็ขายไปตามนั้นไม่เอา
ใช่ครับ ประมาณนั้นแต่เราก็
ซื้อใจกันไว้
เรารักษาคุณภาพของเราเอา
ครับซื้อใจกันไว้กับลูกค้า
ใช่ครับ ใช่ครับ
ลูกค้าประจำคือคือคนที่สำคัญที่สุดนะ
สำคัญครับ
ในยามที่ลูกค้าขาจรไม่มี คำว่าประจำนี่คือสำคัญเลยมากๆเลย
ซ้ำลูกค้าประจำก
ช่างนี่แหละพวกช่างนี่แหละ
็ ลูกค้าประจำคือลูกค้าที่เชื่อใจเราอ่ะมันก็เลยง่ายหน่อยแต่ถ้าลูกค้าใหม่ๆบางทีกว่าที่จะทำให้เขาเชื่อใจเราได้ก็ต้องใช้เวลามากเหมือนกัน
อืม
ใช่ครับ
ใช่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 
ประมาณนั้น
อันนี้ก็สำคัญมากๆกับเรื่องที่ว่า
ใช่ครับ
เวลาเราขายของอะเนาะ
อืม
ทำไมต้องเอาไปเปรียบเทียบร้านนั้นร้านนี้เรามีจุดยืนของเราอะให้เขาว้าวไปเลย
ว้าวไปเลย
ก็เราอยู่ได้แค่เนี้ยเออเราขายอย่างเงี้ย
คือ มันมีจริงๆอ่ะของของนอกเนี่ยแต่ละร้านมันมันแข่งขันกันอยู่แล้ว
ครับ
อย่างบางชิ้นเนี่ยอย่างหัวเนี้ยเนี่ยเนี่ยอย่างไอตัว เอ โอ เก้า กับ พี สิบเอ็ด
อืม
อย่าง เค โอ เนี่ยล่าสุดข้างในเนี่ยไอหัวสี่ประตูที่อยู่ข้างในเนี่ย
ครับ
แข่งขันกันทุกร้านนี่ไม่ใช่แค่ไทยนะยันยันต่างประเทศด้วย
สี่ประตูเสี่ยต่อก็ขายนะแปดหมื่นเก้าหมื่นแปดหมื่น
แปดหมื่นครับ ผมได้แปดหมื่นนี่ผมถือว่าผมได้ทุนกลับนะ
เอาไปทำแคมปิ้งอ่ะ
สวยพี่ นี่ก็คิดอยู่เลยเนี่ยว่าถ้ามันไม่ไปจริงๆเดี๋ยวรอดู รอดูไปก่อนถ้า ถ้ามีเวลานะ
ครับ
อาจจะทำรถแข่งขำๆไว้สักคันน่ะเอา
โอ้สี่ประตูเลยเหรอ
โอ้ย
เอาเอาทั้งครอบครัวขึ้นนั่งแข่งไปด้วยกันเลย
เอาชิวๆเขาไปแข่งเราไปทำเราไปขับรถเล่นอ่าประมาณนั้น
<laughs> เออเอานี่ไงจับเวลายี่สิบเข้าเส้นที่มันแม่นๆไง
ใช่
ผมยังว่าจะเอารถไอ้สไลด์ไปลองขำๆกับเขาอยู่ที่ว่า
ใช่ครับ
สิบแปดวิให้มันเข้าเส้นได้สิบแปดวิพอดีหรือใกล้เคียง
แต่ปีนี้แต่ปีนี้ผมดีใจนะกระแสรถแข่งมาดีปีก่อนๆก็มีดีนะแต่ว่ารู้สึกว่าปีนี้ค่อนข้างจะมามาดีกว่า
เมืองกาญผมไม่ได้ไปว่ะดูเดือดมากเลยเมืองกาญ
เห็นเขาว่า ใช่ใช่ใช่
ผมไม่ได้ไปว่ะติดธุระ
แต่ผมแต่ผมรู้ผมรู้งานแข่งรอบหน้าแล้วของทางสนามเจ้าเงาะพอดีเจ้าของสนามเขามาอุดหนุนเครื่องที่ร้านไป
อ่าเสียแมคโคร
เขาก็เลยเล่าให้ฟัง <laughs> พอดีเขาเลยเล่าให้ฟังอยู่เหมือนกันว่าแข่งเดือนไหนเดือนไหนวันอะไร
เดือนไหน
อืมเดี๋ยวคุยกันหลังไมค์
เออ
ใช่ครับแต่แก
ถ้าเป็นชลบุรีก็โอเคอยู่มันใกล้
ใช่ครับแต่แกแจ้งแจ้งเดือนมาแล้วแต่
เออ
ผมก็เลยว่าอ้าวเดี๋ยวผมไปแน่
ฝากถึงเสี่ยแมคโครนะถ้าเป็นยูทูบเบอร์ให้เข้าฟรีได้ไหม <laughs> ช่วยโปรโมทนะ
โอ้ เอาเนี่ยบอกได้เลย
เดี๋ยวมุดมุ้งนะ
<laughs>
<laughs> เดี๋ยวมุดไอ้นี่นะมุดผ้าล้อมนะมุดสังกะสีนะ
แต่ปีนี้สนุกมากเลยครับชอบมากเลยเห็นรถใหม่ๆเมืองกาญติดผมติดนี่พอดีพอดีเป็นวันที่
นะครับ เสียต่อไปด้วยเหรอไอ้เมืองกาญได้ไปไหม
น้องชายผมสึกพอดีผมก็เลยไม่ได้ไป
อืม
ใช่ครับ
ผมก็แอบเสียดายอยู่
ผมก็เสียดายนะอยากไปอยู่เหมือนกันเพราะว่า
มันวิ่งยาวไงสนามนั้นอ่ะ สี่ร้อยสองสี่ร้อยสองเมตร
ใช่ครับ เพราะว่ามีทั้งเนี่ยอ่าทางช่างม่อนก็ ช่างม่อนก็ แกก็เชิญด้วยตัวเองมาหลายปีแล้วอะเราก็ยังไม่มีโอกาสได้ไป
ช่างม่อนช่างโย
ใช่ครับอย่างอะไรนะช่างนี่ก็มา
โซนนั้นอ่ะ
ช่างเบี้ยวลาดลีก็มาชวนตั้งหลายรอบแล้ว
ครับช่างเบี้ยว
เราก็ไม่ว่างไปเหมือนกัน
โอ้ยเราอยู่หน้าร้านแบบนี้เนาะ
ใช่ครับแล้วมันตรงวันเสาร์พอดีแล้วแล้วพอดี <chuckles>
ต้องตรงวันอาทิตย์สิถึงจะว่าง
วันอาทิตย์ผมไปได้เลยแต่วันวันเสาร์ผม วันเสาร์ผมงานหน้าร้านผมไม่ทันครับ
อืมใช่ใช่ใช่คนมักจะมาวันเสาร์เพราะมันเป็นวันหยุดราชการ
ใช่ครับ ใช่ครับ
บางคนเป็นเป็นข้าราชการแต่เขาทำธุรกิจพวกรถสิบล้อพวกอะไรพวกเนี้ยเขาก็มาเลือกซื้อกันวันเสาร์
ใช่ ใช่ใช่ใช่
วันเสาร์วันวันอาทิตย์ไม่เขาก็รู้ว่าไม่ไม่เปิดอยู่แล้วอ่ะเขาก็ต้องรีบมาวันเสาร์
ใช่ครับ ผมโดนลูกค้าบอกประจำแหละทำไมเฮียของก็มีทำไมไม่ค่อยลงรีวิวไม่ค่อยทำคอนเทนต์อย่างแรกเลยคือผม
อืม
ผม ไม่มีเวลาอย่างแรกเลยนะอย่างที่สองผมไม่มีผู้ช่วย
ครับ ต้อง
ผมถ่ายเองลงเองเลยมันก็เลยยาก
ใช่ต้องเดี๋ยวให้ลูกโตก่อนให้ให้แฟนเสี่ยต่อมาทำรีวิวมั่ง ติดไมค์ให้เสี่ยต่อพูดอ่ะเดินตามต้อยๆเลย
ก็ ประมาณนั้นใช่ครับเฮ้ย
เอาไม่ต้องอะไรหรอกเวลาขายเนี่ยรีวิวตอนเวลาขายเลย
ใช่ครับ
เออ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งสำคัญกว่าเลยคือแค่รับสายในวันหนึ่งเนี่ย
อู้ตั้งแต่ผมตั้งแต่ผมมากับเสี่ยต่อนั่งมอไซค์เนี่ยผมว่าน่าจะยี่สิบแล้วมั้ง
น่าจะเป็นอย่างนั้นครับอันนี้อันนี้ก็ยังตื้อๆอยู่นะแต่ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อยค่อยโทรกลับทีหลัง
อืมน่าจะยี่ อ๋อไปเรากลับร้านกันดีกว่าถ้างั้น
ใช่ครับ ประมาณนั้น
ให้เสี่ยต่อไปรับโทรศัพท์ผมก็จะเอาหกล้อไปหาที่จอดที่จอดตรงไหนไม่รู้
ที่
ในซอยนู่นเหรอ
ที่จอดเอามาจอดตรงนี้ก็ได้นะครับผม
จอด
อ๋อเดี๋ยวผมไปดูข้างในก่อนว่า
เออไปดูข้างในไปครับครับ
มี